วิธีการสวมใส่หน้ากากกรองอนุภาค N95 3M 1870 plus หน้ากาก N95 รุ่น 1870 plus เป็นหน้ากากกรองอนุภาครูปทรงพับ 3 ชิ้น การใช้งานอย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญมาก โปรดปฏิบัติตามคู่มือการใช้งาน เพื่อการสวมใส่ที่แนบสนิทกับใบหน้า ผู้ใช้งานต้องมีใบหน้าที่เกลี้ยงเกลา ผู้ชายต้องไม่มีเครา หน้ากาก N95 ใช้สำหรับกรองอนุภาคเท่านั้น ไม่สามารถกรองแก๊สและไอระเหย หรือเติมออกซิเจนได้ วิธีสวมใส่ แกะหน้ากากออกจากซอง จับหน้ากากให้ด้านที่มีสายรัดหงายขึ้น จับสายรัดเส้นล่างไปวางไว้ด้านหลัง พับหน้ากากชิ้นล่าง ดึงหน้ากากพับบนและล่างให้ขยายออกเป็นรูปถ้วย ประกบหน้ากากครอบปากและจมูก ดึงสายรัดเส้นบนอ้อมศีรษะไปไว้เหนือหู และสายล่างไปไว้ต้นคอ